มาเอามอเตอร์นะครับ มาเอามอเตอร์
ถอดออกยากมากเลยพี่เอ้ย
ไอ้ใบพัดใช่ไหม
อืมแกนมันบางไง
เดี๋ยวจะไป test ดูครับ จะแรงแบบตัวปลิวหรือเปล่า สนใจก็ทั่วประเทศไหมครับ ช่าง ใครอยากมาทำก็ส่งมาเลยนะครับ ช่างเขารับทำทั่วประเทศ กำลังติดตั้งดูครับว่าจะติดหรือเปล่า จะเร็วแรงทะลุนรกไหม พันมาใหม่ พันมาใหม่ ติดเว้ยเงียบกริบเลยว่ะ อืม ช่างวุฒิแน่นอนจริงเว้ย
อ้าวดับแล้ว
เงียบกริบเงียบกริบ เออ
ดับแล้ว
ใจเย็นมั้งแล้วมันก็หายที่เขาหยอดทำมันหรอก
อะไรเนี่ย.